สวัสดีครับ พบกับสัมมาพาคุย กับน้าต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเราได้คุยกันเรื่อง สิทธิประโยชน์กรณี เจ็บป่วยรักษาพยาบาลนะฮะ คลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ การว่างงาน ตอนนี้เป็นตอนที่ 5 ครับ เราจะพูดถึงเรื่องตาย ตายนี้ ส่งเงินสมทบแค่เดือนเดียวนะครับ ไม่เกิน 6 เดือนเนี้ยก็จะได้รับสิทธิ์นี้แล้วนะครับ แต่ว่า ผู้ประกันตนไม่ได้ใช้เงินนะครับ เพราะว่าผู้ที่ได้รับเงินเนี่ยคือทายาท ที่ผ่านมานะครับ ถ้ามีข้อข้องใจอย่างไร หรือท่านใดที่เห็นว่าสัมมาพาคุยกับน้าต่อเนี่ยยังมีสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมข้อมูลก็ช่วยกันลงมาแชร์กัน เป็นความรู้ให้กับท่านผู้อ่านท่านอื่นด้วย มาคอมเมนต์กันนะครับว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้อะไร หรือถ้าต้องการส่วนตัวโทรมาสอบถามผมยินดีนะครับ แล้วถ้าเห็นว่ารายการนี้ กระชับ เข้าใจง่ายก็ช่วยกดติดตามแล้วก็แชร์ต่อให้เพื่อนๆท่านด้วยนะครับ ประกันสังคมมีผลกับ ทุกๆคนนะครับ ย้ำนะครับ มาตรา 33 คือพนักงานประจำ มาตรา 39 คือเคยเป็นพนักงานประจำแล้วก็มาสมัครใจส่งต่อเป็นมาตรา 39 432 บาท ส่วนมาตรา 40 คืออาชีพอิสระไม่มีนายจ้างครับ ส่งได้ 3 แผน แผน 1 2 3 แผนแพงสุดก็ 300 บาท นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน เงื่อนไขต่างๆ กรณีตายสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเป็นอย่างไรบ้างครับ กรณีตายนะครับ กรณีตายต้องไม่ใช่ จากการทำงานนะครับ คือถ้ามาจากเนื่องจากการทำงาน หรืออุบัติเหตุจากการทำงานที่เกี่ยวข้องการทำงานนั้นจะเป็นเรื่องของกองทุนเงินทดแทนนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของกองทุนเงินของประกันสังคมนะครับ คนละตัวกัน แต่ถ้าท่านผู้เสียชีวิตผู้ประกันตนเสียชีวิตนะฮะ ก็เป็นในงานก็ทางบริษัทเขาจะเบิกจ่ายให้ตามเงื่อนไขของกองทุนเงินทดแทนนะครับ ข้อ 2 คือท่านต้องส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 1 เดือนภายในระยะเวลา 6 เดือนย้อนหลัง ก่อนจะถึง เดือนที่ถึงแก่ความตายนะครับ ถึงแก่ความตายวัดตอนไหน นับวันที่ท่านตายครับ สมมุติว่าป่วยกระสอบกระแสมา 7 วันเผอิญตายวันที่ 8 วันที่ 8 ตายเป็นวันที่ 1 ของเดือนถัดไป ก็นับวันที่ตายนะครับ ไม่ได้นับไอ้ที่ว่าป่วยมากี่เดือนแล้วแต่ ข้อ 3 การจงใจทำให้ตนเองบาดเจ็บ ทุพพลภาพและตาย หรือยินยอมผู้อื่นก่อให้เกิดขึ้น ก็ได้รับสิทธินี้ สำคัญนะครับ จำไว้นะ จงใจทำให้ตัวเองบาดเจ็บทุพพลภาพและตาย หรือยินยอมให้ผู้อื่นก่อให้เกิดขึ้นก็ได้รับสิทธินี้ แตกต่างจากประกันชีวิตต่างๆนะครับ ประกันสังคมนั้นจงใจทำให้ตนเองบาดเจ็บทุพพลภาพและตาย จงใจทำให้บาดเจ็บทุพพลภาพและตาย ก็ได้รับสิทธินี้หรือยินยอมให้ผู้อื่นก่อให้เกิดขึ้นก็ได้รับสิทธินี้นะฮะ ข้อ 4 กรณีตายได้รับสิทธิประโยชน์คืออะไรบ้าง จะได้ค่าทำศพนะครับ ค่าทำศพนั้นก็เหมาจ่าย จะจัดงานเท่าไหร่ไม่รู้แต่เหมาจ่าย ที่ 50,000 บาท 2 เงินสงเคราะห์กรณีตาย เงินสงเคราะห์กรณีตายนะครับ 3 เงินบำเหน็จชราภาพ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีเงื่อนไขมีหลักเกณฑ์การจ่ายอย่างไรครับ เราพูดเรื่องค่าทำศพครับ ค่าทำศพนี่คืออย่างที่ผมบอกครับค่าทำศพ 50,000 บาทจ่ายให้แก่ผู้จัดการศพนะครับ ผู้จัดการศพนะครับ ไม่ใช่ผู้จัดการแผนกผู้จัดการฝ่ายที่ไหนนะใครก็ได้ที่เป็นผู้จัดการศพนะครับ ใครคือผู้จัดการศพข้อ 1 บุคคลซึ่งผู้ประกันตนผู้ประกันตนคือผู้ตายครับ ระบุไว้ก่อนตายนะครับทำเป็นหนังสือระบุให้เป็นผู้จัดการศพ 1นะครับระบุให้นายกอไก่เป็นผู้จัดการศพทำหนังสือไว้นะหนังสือนะครับไม่ใช่ปากเปล่านะฮะ และนายกอไก่ต้องเป็นผู้จัดการศพด้วย ต้องทำเป็นหนังสือระบุกอไก่นะฮะและกอไก่ก็ต้องทำด้วยนะครับ ถ้าไม่มีข้อ 1ไม่มีระบุใคร ก็คือ 2ส่วนใหญ่เป็นข้อ 2ครับ ก็คือสามีภริยาบิดามารดาหรือบุตร ของผู้ประกันตน ก็เป็นผู้จัดการงานศพ แล้วก็หลักฐานการจัดการงานศพเนี่ย นะครับ ไปแสดง หลักฐานคืออะไรเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง หลักฐานคือหนังสือรับรอง การจัดการงานศพจากสถานที่นั้นๆที่ประกอบพิธีนะครับ 3 ถ้าไม่มีข้อ 1 ข้อ 2 ก็คือข้อ 3 บุคคลอื่น ซึ่งมีหลักฐานแสดงว่า เป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนนั่นหมายความว่าไงครับ ใครก็ได้ ใครก็ได้ที่เขามีหลักฐาน ว่าทาง สถานที่ประกอบพิธีเนี่ย เซ็นรับรองว่าเขาเนี่ยเป็นคน จัดงานศพของผู้ประกันตนที่ตายที่เสียชีวิตนั้นนะครับ ถามว่ากรณี 1 2 3 ต้องเรียงไหม ถ้ากรณีแรกมาคือมีหนังสือระบุจบที่กรณีแรก ถ้าไม่มีหนังสือระบุก็จบที่สามีบิดามารดาหรือว่าบุตร ถ้าไม่มีข้อ 2 ก็ไม่มีผู้อื่นจัดก็ คงจะเป็นมูลนิธินะฮะ คงเป็นมูลนิธินะครับ เงินค่าทำศพหรือค่าจัดการงานศพนั้น 50,000 บาทนะครับ ที่ท่านจะได้อันดับ2ก็คือเงินสงเคราะห์การตายครับ ซึ่งเงินสงเคราะห์การตายนั้น ก็จะเป็นบุคคลที่ ผู้ตาย ได้ทำหนังสือไว้ก่อนตายนะครับ ระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์นั้น ทำไว้ก่อนตายนะฮะตายแล้วทำไม่ได้นะครับ ฉะนั้น ท่านที่เป็นผู้ประกันตนควรจะทำทิ้งเอาไว้ นะครับแล้วก็ยื่น เก็บไว้ให้ฝ่ายบุคคลฮะส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมฮะ ถึงเขาก็จะบันทึกข้อมูลถึงเวลาก็ จะได้ ไม่ต้องมาเถียงกัน ข้อ2ก็คือผู้ประกันตนถ้าไม่ได้ระบุเป็นหนังสือไว้ ก็ให้เอามาเฉลี่ยให้แก่สามีหรือภริยาหมายความว่า ถ้าผัวตาย ก็คือเมียถ้าเมียตายคือผัวนะครับ บิดามารดา หรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่ากันเท่ากันยังไง 2.1 ถ้าก่อนตาย ส่งเงินสมทบตั้งแต่36เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง120เดือน ได้เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย2เดือน ค่าจ้างเฉลี่ย2เดือนนะครับ ถ้าก่อนตาย ข้อ 2.2 ได้ส่งเงินสมทบตั้งแต่120เดือนขึ้นไป ได้เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย6เดือน เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า120เดือนขึ้นไปนะครับ ก็คือ10ปีนั่นแหละฮะ ก็จะได้ค่าจ้างเฉลี่ย6เดือนนะครับ ไม่น้อยนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ถึง36เดือน ก็ไม่ได้เงินสงเคราะห์การตาย ก็มาเฉลี่ยกันฮะ สรุปตรงนี้ก็คือเงินสงเคราะห์การตายเนี่ย ก็คือต้องมีทำหนังสือระบุว่าจะให้ใคร ถ้าไม่มี ก็ต้องมาเฉลี่ยให้กับ สามีภรรยา บิดามารดาหรือบุตรถ้ามีอยู่ทั้งหมดก็เฉลี่ยเหลือแค่ไหนก็ เท่าที่มีเหลืออยู่ก็เฉลี่ยให้กัน นะครับถ้าอายุงาน36ปีนี่กี่36เดือนนี่คือ3ปีนะ36เดือนเขานับเป็นเดือนนะฮะไม่นับตามปีปฏิทิน36เดือนไม่ถึง120เดือนก็ได้ค่าจ้างเฉลี่ย2เดือน ถ้า120เดือนขึ้นไปหรือคร่าวๆก็10ปีขึ้นไปนี่ก็ได้6เดือนนะครับ สรุปแล้วเรื่องตายนะครับ ส่งเงินสมทบตั้งแต่1เดือนภายใน6เดือน ก่อนเดือนที่ตาย ได้รับ3ตัวคือ ค่าจัดการงานศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์การตาย แล้วก็เงินบำเหน็จ ชราภาพ นะครับ ถ้าหากว่า สัมมาพาคุยนะต่อนะครับ ท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ฟังและเข้าใจง่าย ส่งต่อครับแชร์ต่อ หรือกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวดีๆจากสัมมาพาคุยนะต่อได้ครับ ในตอนถัดไปนะครับผมจะพูดเรื่องที่ น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนานกว่าตอนนี้ฮะ คือชราภาพ จะพูดอย่างที่เข้าใจได้ง่ายๆพอมันก็เกิดขึ้นกับตัวผมเองด้วย นะฮะ เอาถ้าหากว่ามีปัญหานะครับอยากปรึกษา เรื่องอึดอัดขัดข้องคับใจ ก็โทรมาปรึกษากันนะครับ แต่ถ้าเงินเดือนปรับน้อยโบนัสได้น้อยไม่ต้องโทรมาครับ เขาจ่ายเงินเดือนตรง ถือว่าดีแล้วนะครับ รักษา งานให้ดี ดูแลครอบครัวให้ดีนะครับ อย่าคิดอะไรที่มากไปอย่าไปเอา เงินอนาคตมาใช้อย่าเป็นหนี้ใคร ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เย็นอย่าไปเที่ยวเปิดเพลงนั่งกินเบียร์ เก็บหอมรอมริบไว้ครับเราไม่รู้จะเป็นยังไงใครจะไปคิดว่าโควิด2 ปีที่ผ่านมาทำลายเศรษฐกิจไทยเราขนาดนี้นะครับ ใครจะไปคิดฮะบางคนฆ่าตัวตายด้วย มันก็ได้แค่ 50,000 ฮะประกันสังคมให้กับเงินสงเคราะห์การตาย ได้แค่นั้นจริงๆครับ 50,000 ถ้าคุณทำงานอ่ะ ปีปีหนึ่งคุณหาได้มากกว่านั้นครับ ที่สำคัญมันไม่ใช่แค่เงินครับ ครอบครัวยังเป็นหัวใจของคุณอยู่นะครับ โทรมาปรึกษาครับอึดอัดอะไรขัดข้องหมองใจใครน้อยอกน้อยใจโทรมากันครับ 0819076124 แล้วถ้า นายจ้างท่านใดต้องทำระบบ ISO 9001 เพื่อการแข่งขันเพื่อมาตรฐาน ในกิจการของท่านเพื่อพัฒนาบุคลากร ก็ผมยินดีวางระบบให้นะครับ ค่าใช้จ่ายตามความยากง่ายครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยกลอนเหมือนเดิมครับ ปิดท้ายกันด้วยกลอนนะครับ ร่ายกลอนนิดไว้ปิดท้าย เมื่อกายาลาลับดับไปสิ้น เหลือแต่วิญญาณล่องท่องสวรรค์ เคยหยอกยิ้มอิ่มใจยามใกล้กัน แต่ฉับพลันมหันจิตคิดวกวน คนข้างหลังยังได้ใช้จ่ายบ้าง ไม่หมดหวังยังไปได้ไม่สับสน หากรู้จักอดออมถนอมตน สุขอยู่บนหนทางสว่างใจ รักษาสุขภาพกันนะครับ รู้จักเก็บหอมอดออมรอมริบนะฮะ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสัมมาพาคุยครับ
ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ